สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเฒ่าแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล้าเป็นคนบรรยายเนาะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กับข้าวเฮาก็มีขั้วแมงซอน ทอดไข่ นึ่งหมากโม แจ่ว แล้วก็ป่น แล้วก็ผักสะเดาพี่น้องเอ้ย บ่เว้าหลายพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเนาะ แซ่บแน่นอน น้อง
ป๊าดโธ่ ขั้วแมงซอน
เอ้า คือบ่แกงหนูเหรอคะ
แกงหนูในสายกินบ่แพง
ป๊าดโธ่พี่น้อง
หนูตัวหนึ่ง
เฮาสาวจะกินแลงอีกซะดอก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ผักกะเดากกได้แม่
กกดุม
ทำไมอ่ะ มันเหลือแม่
บ่มกมันไผนี่
ได้แล้ว
กินข้าวเด้อพี่น้อง บ่ตก
เออ ของแคนนะ
โหลดคลิป
อ้าว
ฉันจะกินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เข้าไป เข้าไป
มันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มันแก้ว ลาบยังนี่แม่
ป่น
พี่น้องไปไหนอ่ะ พี่น้องมากินสิ
หดชวน
ละครปลาไหวแล้ว จะมากินข้าว
อ่ะ
แล้ว
อ้าว แล้ว
สบายดี
มาเฮ้ย
เดี๋ยวกินปะ
โมโหบาย บองโอน
ย่อเข้าไปใกล้ๆ
มาปลาโอน
โฮบายกับแมงกะมน ขั้วแมงกะมนเนาะ เออ ลีแมงกะมน
แม่ก็บ่เห็นซ้ำ
แปลว่าแมงกะชอนพี่น้องเอ้ย
โห แต่ผักกะเดานะ
แม่ แม่ยังนี่แม่
ป่นปลา เอา
ออก
ป่นปลาว่าซั่นพี่น้อง
ป่นปลามาใส่ตู้เย็นมา มากิน
เอา เอามาเถอะ ซันเบิดก่อนได้นี่ นึ่งหมากโมไว้ก็บ่ได้กินเธอนะ
มา มาเฮ้ย ละคร
เจ้ มากินข้าวเจ้ เจ้ใหญ่เฮาพี่น้อง
มา
เอ้า ไปเลยว่าโห ปิ้งไก่ร้านสาวจะเบิดแม่
บ่ได้ป้อนหลานบ่
มันก็มาแหวะป้าอยู่
แม่จ้ะ
ละคร มึงกินหรือบ่กินเดี๋ยวนี้เหรอ บ้า
แม่จ้ะ
กูสิโยนไปใส่หัวมึงแล้วหมดนี่
เวมันเนาะอย่างเงี้ย ให้บริบริปลา ไก่ ไก่เถาบ่วะ
ใครเป็นคนเอาไปไหนนี่เองนะ
มันไปถ่ายคลิปเนาะ มันอยู่ว่าเฮาเอง เกี่ยวจ้ะนะแม่ คือใบกระเทียมบ่
ผักบัว
มา ปลาแล้ว มันว่ามาหรอก แล้ว
แมงกะซอนแม่น้องต้า
กินมันก็สิอิ่มแล้วบัดนี้
เอามาฝากป้าลุงเนาะ ก็ฮ้องเจ้าได้แม่ ป้า ฮ้องสุภาพนะอ้าย
ลูกเข้ามาแล้ว แล้ว แล้ว
แห้งนะ
กินข้าวแล้วสู เอาใครวะ
มันสิเมือแล้ว เกิดไปสิบ่
โอ้ย เห็นบ่ได้นอนเล่นเขาอยู่พี่น้องเอ้ย
มาตกกระดม ไอ้กระเดานะเว้ย
คมขนาดว่า
ฮะ กระเดามาจากไหน
บ่
จักแล้วก็อยู่ในหั่นนะ บ่ได้ต้มมันมาแต่ไสซะ
ผักกะเดากกลุ่ม
เฮ้ย นี่ได้ต้ม
ลวกบ่เฮิงมันมาได้
สบายดีพี่น้อง กินข้าวยามมื้อแลงพี่น้อง ขั้วแมงจีซอนกับป่นปลาตั้งแต่มื้อเช้า
เว้ย ออกมาเนาะพี่
ไปนั่งที่ใหม่
เอากินกินกินแม่อิ่มแล้วนะ
นึ่งหมากโมน้อยไว้ตั้งแต่มื้อเช้า บ่ได้กินซ้ำ
ก็ไปสั่น
จ้ะ
หมากโมน้อยมันสิหวาน กิน
ถ้าเราก็ลวกแบบอันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ให้มันฮ้อนๆ บาดนี้เฮาปรุงลงแล้วก็เอาไปแช่ใส่น้ำเย็น เพิ่นมันบ่ลวกป่น มันสิเอาเข้าตู้เย็นอีก
กินเบิดบ่ตู้เย็น
มื้ออื่นเช้า
บดเอาเว้ย ที่ไปแช่สองคืนก็ เขาเจ้าก็สิบ่ได้ขายข้าวปุ้นข้าวปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็แนวนี้ ป่นกันนะ
มีแต่ตัวใหญ่นะแมงจ้อย
คุยเอาโลด เขาไปขุดตรงไหน
น้องเขาเลย
นึ่งมันนั่นเด้
มันใส่นึ่งมันน่ะ เอ้า มันเห็นแต่อีนี่มันกินเขาว่ามาใส่
เอาเข้าไปแล้วมันแก่แล้วบ่
เอาให้เขาเนาะ
ไปพาแม่ มา ที่เฮาไปแจกข้าวกลางคืนนี้
บ่เลย
โลก
เขา
บอกมันมาเอาเองเลยนะ
โทรบอกเขาออกมามันก็มาเอาเหรอ
อืม เอาของตู้เย็นมาโลด
บ่เอาแบไว้
มีหอยอยู่
มือ อืม มืออื่นซื้อหมกถั่วใส่
หอยปลายหนึ่งครึ่งชาม
กบ
แบใส่กระตุก
กบเขียด
มีหมด
ลาบข้าวอีกแล้วมื้ออื่นนี่โอ๊ย
น้องชายใหญ่ว่าสิลงมา เล่นพี่น้องเอ้ยเฮาไปซื้อเขียดก็ว่าจะมาตายกองกันอยู่
ในคุกนะตายแล้วเด้นะ
เห็ดแดดเดียวเออ ว่าสิลงมาหาเราผมบ่ลงซะ
พูดผักกระดาวน่ะ
อืมอืม อืมบัดนี้หัว กกได้แม่
กกหลุมมาแล้ว
ไว้ลวกใหม่อีก
แม่แก่แล้ว
พูดใส่พูดใส่แล้ว
อิ่มหมักโม่เลย
เบิดแล้วมองมอง
เพิ่นก็ย่างแล้วมื้ออื่นก็นึ่งอีก
นึ่งยังแม่
บักโม่นะ
หมายถึงหมอสุก
งูหกฮะ
โม่ดิบนี่มื้ออื่นนึ่งอีกโม่น้อยนะ
หมดแล้ว
น้อยบ่น้อยเรือแต่บางอย่างมัน
สิเบิดได้แล้วอยู่ในนอกก็ย่างนี่นะอยู่ตรงนี้
ยังโมซุกแม่
หมักโม่สุกนะ หวานหวานเฮ้ย หน่วยจะซื้อมามื้อนั้นนะ
อยู่นอกนั่น
จนสิ 3 อาทิตย์พอแห้ง ดีแต่มันบ่เน่าพี่น้องอุ้ย
อยู่นอกนั่นบักโม่นะ
มาป้าไว้ผัดสุกเสย
โบ่ง
เขาขายเขาก็เก็บเพื่อไว้ เก็บมาไว้2-3 อาทิตย์มันคือสุก อันนี้มือเขาไปซื้อมือเขาเก็บมาเขาก็เก็บมาจากสวน มันเลยบ่สุก
เอามาอันเก็บใหม่แบบไปผ่ามันบ่ได้สุกใด
อืม โม่หน่อยหวาน แซ่บกว่าบักผัก
อืม
ได้ยินก็บ่มาว่าเนาะ
มึงจำมาใหม่ด้วยแคท
อืม
กูจะตีมึง
อืม พายมันบอกว่าพายบอก
อืมแม่กับพวยว่า
พาย
จ้ะ
บักละคูณ
อืม
บักเป็นเปียกเป็นใบหมดนะ
อืม
กินไก่นิ่มเนาะ
ไก่ดิบ
อืม
ปิดคลิปแล้วนี่
แต่ควายสิปิดไหนมีน้องเอ้ยกินอยู่นี่แหละ แม่ก็อิ่มละ
เอาโทรศัพท์หน่อยเอาให้ป้าติแล้วแล้วก็ได้
ขึ้นไปถึงก็ได้
ไปกินหม่ำ
ใช้แบนไว้ให้รถทิ้ง ใช้สีขาว
กินหม่ำ
ผักกระดาษพวกนั่นน่ะเนาะ
น้อยเคยกินแล้ว
อืม
มาไหมเฮ้ย
ดีงามเนาะ
เฮ้ย น้องว่าจะตัวเห็ดร้านไหนกินเลย พอมาแล้วเนี่ยจะซื้อหมูนะ
บังเอิญ
สั่งมาแล้ว สั่งมาแล้วหมูอะไร
ต้องมาปีนี้แปลกเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกินอีหยังอันฝีมือแบบนี้นะ มันบ่อยู่
เอา
ว่ามันส่งห้องเจ้าของแล้ว
ปีที่แล้วบ่มีซ่อง บัดซ่องไปซ่องมันกับไทยซ่องไปซ่องมัน
อืมตื่นจะมามันมาบ้า
กินสองไปสองมันเนาะ
ขนาดกินเฮ็ดแล้วแท้ๆหม้อเดียวนี่แยกถ่าย
เรียงเรียง
กินซ่องไปซ่องมัน
เรียง
ตะกี้ยังว่ามันอยู่นี่ไม่กินนั่นกินนี่
มันยังไงกิน
เดี๋ยวนี้มันอยากเห็ดกินแล้วเมื่อญี่ปุ่นมันบ่ค่อยได้เห็ดดอก มีแต่เจ
จะว่าปีนี้กับบ่ค่อยอหย่างปีแล้วยำนั่นนี่
คือแป้งยังมากเลย
เดี๋ยวเอา
แป้งมัน
อิ่มแล้ว
ไปมันเขาเจ้าเหรอ เจ้าเราทำเนี้ยเหมือน แต่แป้งนั้นมันแสบแล้ว อีเกียจะได้ว่ามึงเห็นมึงห้องกูนะเฮ้ยว่ะ
เอ้ามันสายแดดเนาะ
อืม
ข้ามไว้อยู่เนาะ มุ่งก็ไว้อย่างเงี้ย
ส่วนมึงสื่อมันเลือดสายแดด ส่วนมึงสื่อมันไหน
เจ็บมุ่งเลย
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็สั่งมาจากประเทศไทยพี่น้อง
อืม
มันเป็นหาซื้อแถวนี้
มึง
ยังมาไปรีวิวอย่างยังเหมือนเพื่อนโพซีมึง
เดี๋ยวนะ
อืม มีคนบอกให้หมอสื่อให้ เขาไปอ่านเขาแม่นเหรอหัวอยู่คนเดียว เจ้าก็สื่อให้เขาแนวสั่นเอา
มึงก็ซื้อเขาในละเจเด้อ เขาขายเคยยังก็ซื้อเนี่ยมึง
ลงมาเขียนนี่ทำไมเรามาถึงนี่เนาะ
กระทบกับไก่กันเนาะ
อยู่ไหนตัวหลุมนะ
ตัวลุ่มนะมันมีผุ่นเลยมันก็เลยแบบนี้
พักเสียนะเขาก็คือไก่ก็โห้ยนะ
มัน
ก็จอมถึงมือก็จะกินอ่ะ ข้างตัวละก็เขาเรื่องนะ
ให้ไปหยิบหมูสับลงมาไว้สันหลังมันสีเขียวนะ ไว้ส่งแทงก็อยากกินเอามาแสงเอา
เฮ้ยมื้ออื่นไปตลาดบ่ เอาซื้อหมูมาเฮ็ด
ตลาดไทยปักซองนะ
อืม
ไปแต่เช้า
มาฟัง
มันจังได้อัน บอกค่ะ
เนี่ย ปลาคอ
ปลาคอใหญ่คือลำคาญก็มีพอ
ยังวันอยากวันเสาร์บ่
ปลาเนาะ
คือมากินเลย
ปลาคอใหญ่บ่
ต้มสุกเนาะ
เอามาเผานะเฮ้ย
ไงโคตรสำคัญ
ยาก
โลละ180
ตำบักหุ่ง
ตัวสำคัญ
เออตัวสำคัญนะกูจะมาป่นให้มึงกิน
ตามมือกับเบิร์ด
โพดโพ ปิ้งต้มแม่นกูสิกินกินแต่ป่น
กินเมื่อเขาเรียนแซ่ไว้พี่น้อง
อืมนี่นี่
อืมสองมื้อ
สองมื้อบ่แม่นมันบ่แซ่บเลยหยอมกิน ยันเบิร์ด
บ่มื้อเช้านี้เธอป่นเหรอ
อืมเสาร์
แม่จะบอก
ขึ้น
เมื่อคืนบ่
โอ้ย
โคโคพอดี
นี่แหละ
มื้อเช้านี้ฉันจะได้เห็นหยัง
เออตัวกับเมื่อไหร่มาเฮ้ย
มันบ่เลาะมื้ออื่นเช้าก็ป่นใหม่
มันเหิงหลายจนลืม
เอาเขียนลงมาให้ได้อยู่หลังคาน่ะ
ปลาขออยู่ตลาดก็หลายหลาย
อยากเลี้ยว บอกลุงวินมาดิ
นะฮะ
เอามาให้แต่น้ำมันอีกแล้ว
บอกว่าเขียนลงมาให้เลยว่าซะ ต่างหมอกตาได้เราเขียดกูนะ
บ่มีน้ำหมอกดอกมีแต่ลม
ส่งพระตายค่ะ
สองหมอกสองแดด
เป็นหนักไว้ไก่นะ
เขียนเขียนเลย โอ้ยเย็นเลยเนาะ
เขาก็อุ่นนะเนาะ
เจซาเอ้ยข้าเจ้าอยากกินเขียดแหงจะส่งเขิน
มา
ส่งกันมาให้ข่อยเด้อ300
อ่าฝาก
ค่าฝาก แล้วก็
ไปกินเขียวพี่
เจ้าก็ส่งปลาแดกบองมาให้ข่อยโลหนึ่ง
แลกกับเขียดบ่
อืม
ปีนี้ทำไปกินไปแหลกบอง
เธอว่าคือบ่เว้าเธอว่าฝากของเธอว่า ลืมว่ะ ถ้าเธอฝากมาให้กินก็สิประหยัดอยู่เนาะของมันเผ็ดเนาะจำเธอหน่อยเนาะ
แค่ยักมันหอม
อืม
กินแล้ว
เอ้ยสั่งเธอกับมาโลหนึ่ง
บักดามันหมักกิน
พอได้จ้ะ
ก็พอดีค่ะสั่งกล่องป้าทุกพอดีเดี๋ยวตกไปพันหนึ่งไปเลยเนาะ
ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทาแม่ด้วยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีแซ่บ
ป่นปลาซองมื้อ
อืมเอามากับไก่มาเบิ่งนะป่นปลา
อืม ทาแม่สั่งมาไกลๆเราสั่งมาเคย
มาเคยด่า
จับมาดูเฮ้ย
อืม
สองมือพี่น้อง
มื้อไว้กินอีกมื้ออื่นเช้า
อืม
ป่นปลาขอ
เพิ่นยอมเอาบ่าวมีกินนะ อย่ามัน
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายด
มักแท้ป่นปีลา
มันกินแต่ป่นปลาขอเลยแม่